ส่วนบรังโก อีวานโควิชนะครับ ก็พูดถึงที่จะเจอกับทีมชาติไทยหน่อย เราเอา key message ของเขามาวิเคราะห์กันต่อแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับ ก็บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะไม่ตั้งรับแน่นอนนะครับ ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นก็คือต้องชนะเนาะนะครับ แล้วก็บอกว่าไทยมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีสไตล์การเล่นเฉพาะตัว แต่จีนเล่นในบ้านครับ จะใช้จุดแข็งชนะไทยให้ได้ถ้าดูจุดแข็งของจีนพี่เจดู6 key man ก่อนแล้วกันจะได้พูด
อ่ะ
ถึง
ครับ
จุดแข็งไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมี
นี่
จันยุดิ่งใช่ไหมอาจจะได้ลงไหมล่ะ
อืม
ก็มีโอกาสนะ ก็ถ้าจะเป็นกองหน้าที่จะเล่นตามระบบของทาง เฮดโค้ชได้เนี่ยนะครับ ทางบรังโก้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับเอคซันเนี่ยพี่เจบอกไปแล้ว
ถูกตัดไปแล้วล่าสุดนะครับ
ถูกตัดไปแล้วนะครับไทอันบราวนิง นะครับ2เกมที่เจอกับสิงคโปร์เนี่ยเหมือนจะ
เล่นแบ็คขวา
เล่นไปขวาใช่ไหม
ใช่ถูกโยกไปแต่ว่าโยกมาตอนบรังโกอีวานโควิชมาทำนี่แหละเพราะจริงๆเขาเล่นเซนเตอร์แต่ว่าถ้าใครจำได้ตอนเขาเล่นกับช่างไฮพอร์ตอ่ะเจอบีจีปทุมอ่ะ
ครับ
ก็เจอโอ้โหเจอมุ้ยเจออีกอร์เซเกเยฟก็ทัวร์ยับอ่ะ ก็ไม่ถึงขนาด
ครับ
peak มากแต่ว่าเขากลับมารอบนี้เพราะว่าครั้งแล้วเขามีอาการบาดเจ็บตอนยุคมาโน่เขาไม่มีชื่อ
อ่า
ก็คือชุดนี้มาเต็มเหมือนที่โบบอกก็ เอาจริงๆเขาไม่ได้เติมตัวแล้วเธอนะบรังโก้อ่ะเขาเลือกผู้ตัวโอสัญชาติมาคือเขามันขาดจริงๆ
อืมใช่
แต่ขาดแล้วถ้าเอามาแล้วไม่ได้ดีกว่าตัวที่จีนมี
อืม
เขาคงไม่เอาลงหรอกเชื่อเถอะเพราะเขารู้แล้วว่า
อืมอืม
สัญญาเขาเซ็นอ่ะเขาเซ็นยาวไปแล้วเขาได้ทำแบบไม่ต้องเน้นผลแน่
อืม อืม
นะครับ
นะครับอ่ะตัวต่อมาก็มีเฟร์นันดินโญ่ นะครับเนี่ยตัวเนี้ยก็จริงๆเนี่ย ผมดูสัญชาติเนี่ยเปลี่ยนเรียบร้อยคือตั้งแต่ปี 2020 มั้ง
ใช่ใช่พวกนี้เขาโอนมาก่อนแล้วครับ
ใช่ไหม แต่เพิ่งจะมาลงเล่นเกมกับสิงคโปร์
อืม ใช่
นะครับก็เล่นในบอลถ้วย ACL ด้วยนะคืออันเนี้ยผมว่าไปหาดูว่าไม่ยาก
ใช่ทำการบ้านไปก่อน
จะ นะครับไปทำการบ้านดูก็ได้แฟนๆนะว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่ากลัวจริงไม่จริง
อืม จริงหรือเปล่า
นะครับ ส่วนผมมองว่า คือ นักเตะอย่างเฟร์นันดินโญ่ก็คือบราซิลที่เล่นในไทยได้ผมว่าเราก็สู้ได้แล้วกัน
อืม
ผมมองอย่างนี้นะไม่อยากจะมองว่าเฮ้ย รับมือยากเกินไปหรือรับมือไม่ได้เลยอย่างเงี้ยดูเป็นกลางๆไว้แล้วกันนะครับอีกคนนึงนะครับหลิวหยางนะครับแบ็กซ้ายนะครับ ถ้าดู จากตรงนี้พี่เจจุดแข็งของจีน ที่บรังโกเองก็บอก
ครับ
พี่เจมองว่ามันคือจุดไหนคือตัดเรื่องของกองเชียร์
ก็ผมว่าการครอบครองบอลแล้วกัน คืออันนี้มันจะทำให้เรากดดัน เพราะว่าจีนอ่ะปากเขาก็บอกว่าเขาจะต้องบุกเราอ่ะแต่เขาไม่ได้บุกใส่หรอก
อืมอืม
เขาก็ครอบครองบอล
ครับ
คือถ้าเขาครอบครองบอลแล้วเราไม่ไปบีบเขาอ่ะเสียเวลาเรา ผมว่าเราต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้คือไอ้บีบเนี่ยต้องเลือกจังหวะให้ฉลาดคือไม่บีบเลยก็คงไม่ใช่เพราะถ้าเรานั่งดูเราพากอยู่เนี่ย
อืม อืมอืม ครับ
ไม่บีบเลยมันก็หมายความว่าบางสถานการณ์เราก็จะไม่ได้บอลกลับมาครองเพราะผมเชื่อว่าเขาครองบอลเหนียวเพราะว่าก็เท่าที่ไปสืบๆมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เซตบอลทรงเดียวกับโอมานเลยเพราะเขาคุมโอมานมาก่อน
อืม อ่าใช่
แล้วเราเจอเขาในเอเชียนคัพเนี่ยอิชิก็รู้ว่าเวลาโอมานครองบอลเป็นยังไงแต่ว่า
อ่า
อ่ะตัวความสามารถเฉพาะตัว
คนละอย่างนะ
จีนมันไม่เหมือนโอมานอยู่แล้วแต่ว่าครองบอลตรงนั้นน่ะ
ครับ
เราก็ต้องฝึกในการที่จะ press แดนบนไปแต่ไม่ใช่
อืม
press เพื่อที่จะแบบให้เขาจ่ายบอลคืนหลังนะ
อืม
press คือตัดแล้วยิง
อืม
เพราะถ้า press ให้เขาคืนหลังอ่ะมันเสียเวลา
อ่าอ่า
ถูกไหมคืออิชิเขาก็เตรียมมาอยู่แล้วแหละแต่เขาไม่ได้ไปซ้อมที่จีนแต่ผมได้ข่าวว่าเขาซ้อมที่นี่ไปแล้วคือเขาพูดเลยว่า
อืม อืม
press นี่คือขอตัดแล้วยิงนะ
อืม
คือไม่ต้อง press พร่ำเพรื่อดูถ้าเกิดว่าคือเขาบอกเด็กหมดแล้วว่าจีนมันขึ้นบอลยังไง2 เกมที่ผ่านมาของบรังโก้ซึ่งมันก็ดูไม่ยากใช่ไหมเพราะว่าเขาเพิ่งคุมฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าจ่ายไปตรงนี้
อืม อ่าอ่า
ตัวนี้จะเล่นแบบนี้ให้ดูลักษณะเวลาเขาเอียงเขาเปิดลำตัวแล้วชิงจังหวะตัดเพราะข้างบนเราเร็วไง
อืม อืม อืมอืม
แล้วชิงปุ๊บตัดแล้วยิงซะเท่านั้นเองก็ถ้าทำได้อะผมว่ามันก็จบ
อืม วิเคราะห์ขนลุกเลยอะคืออยากให้มัน
มันก็อยากให้เกิดสถานการณ์นี้นะเพราะถ้าเราไปบุกเขาเจาะเขาโบเราก็เจาะเขาไม่ง่ายนะแต่ถ้าเราไปเพสเขาไปแย่งเขาเนี่ยเราขโมยบอลเขาได้นะจะดีกว่า
เอออยากให้เกิดสถานการณ์นี้ ใช่ใช่ คือสถิติเราเจอกับจีนนัดแรกนะเราโอกาส15ครั้ง จีน7ครั้งจีนตรงกรอบแค่2ครั้งนะ
แต่ก็ได้หมดอ่ะ
คือสองคือชนะ 2-1เลยนะ
ใช่ใช่
เออ ก็หวังว่า ในจังหวะที่เราบุกก็ข้างหลังบ้านมันก็ต้องมีวิธีการนิดนึง
ก็ต้องระวังเพราะว่าวันนี้ถ้าพูดถึงแผงหลังบ้านเราแหมจะไปวิเคราะห์แต่จีนว่ามีแผลเนี่ยเราก็แผลเยอะ
อืม อืม
ถ้าว่าตามหลักเพราะว่าถ้าเราขาดพรรษาคู่ที่เป็น partner ในยุคอิชิกับเอเลียสได้เอเลียสมาก็ไม่ได้หมายความว่าเอเลียส คือเอเลียสก็มาทีหลังด้วยไง
อืมอืมอืม
ก็ไม่รู้จะเป็นตัวจริงหรือเปล่าด้วยใช่ไหมแล้วตัวที่เรียกมาใหม่มาแทนใครอ่ะก็ธนบูลก็ห่างทีมชาติไปนานกฤษดาเนี่ยผมว่าแมตช์เนี้ยเผลอถอยลงมาด้วย
ครับ อ่ะผมวิเคราะห์ คล้ายๆกับพี่เจว่า พี่เจบอกว่าเอ้ยมันจบไปแล้วล่ะ ในการซ้อมที่นู่นในการขึ้นเกมเท่ากับว่าคนที่ซ้อมอยู่ที่เมืองไทย
ผมเห็นด้วย
เท่าที่มีอ่ะอาจจะได้เห็นอะไรที่มัน
เพราะมันซ้อม 29อ่ะ
แปลกๆใหม่
เอเลสมาวันที่1อ่ะ ผมว่าอีชีเขาก็วันนั้นเขาบอกเราสัมภาษณ์เขาบอกเลยว่าคนที่เขาคัดมาเขาจะเอาคนที่มีร่างกายในลีกพร้อมมาก่อน
อืม
แล้วเขา recovery แค่วันเดียวหรือ2วันอ่ะ
อืม
ถ้าไม่นับเนี่ยเจชนาทิพย์เนี่ยผมบอกเลยอ่ะผมฟันธงเลยยังไม่ใช่ตัวจริงแน่นอนเพราะเจพักตั้งแต่คนขาหนีบใช่ไหมเนี่ยแต่เนี้ยเห็นภาพแล้วอุ่นใจ
อืม อืม อ่า
ลงแน่นอน
อ่า
กี่นาทีไม่รู้เพราะฉะนั้นผมว่าเห็นด้วยกับโบว่า
อ่า
back four ยังไงต้องจบที่ไทยเพราะถ้าคุณจะไปเปลี่ยนตอนเอเลียสมาเนี่ย
อืม
มันจะเสี่ยง
อืม
ใช่ไหม
แล้วเอเลียสกับสุพรรณเนี่ยคือเล่นกันครั้งเดียวในทีมชาตินะ
ใช่
ติดทีมชาติเท่ากันเลยประมาณ15ครั้ง16 ครั้งแต่สองคนเนี้ยเล่นร่วมกันเพียงแค่ครั้งเดียวคือเกมที่เจอกับสิงคโปร์
อืม อืม
ซึ่งเล่นครึ่งเดียวด้วย
ใช่
ในเกมนั้น นะครับก็ผมมอง คล้ายๆพี่เจแต่ไม่รู้ว่าหลังจะเป็นใครนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหลังจะเป็นใครแต่ผมว่าเอเลียสเนี่ยมาช้าเนี่ยอาจจะโดน drop เหมือนเกมกับเกาหลีใต้เอาเดาใจแบบนี้ก่อน
อืม ใช่ใช่คือเอเลียสก็อย่างนี้ว่ะอย่างที่โบบอกอ่ะไม่เอเลียสก็สุพรรณอ่ะมันไม่ผิดจากเนี้ย
อืม อืม
นะครับแต่ผมว่าและเนี่ยเผลอเผลอยีเป็นตัวเซตเลย ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ